สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ช่องกิกกี้ทุกคนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกิกกี้ด้วยนะคะ และคลิปนี้ค่ะหลังจากที่เราได้จำหน่ายกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งขายหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ ทุกคนกลุ่มนี้ขายหมดเกลี้ยงแล้ว โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นลักษณะก้านค่ะเขาบอกเลยค่ะว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ และวันนี้ค่ะกิกกี้ก็เลยต้องมาสำรวจมาและเช็คกลุ่มต้นแม่นะคะ ว่าตอนนี้นะคะ ต้นลูกที่เราใช้วิธีการเร่งต้นใหม่ให้เกิดขึ้นตอนนี้เป็นอย่างไร เขาบอกเลยค่ะว่า ผลิตไม่ทันไม่พอขายไม่สามารถที่จะ ส่งให้เพื่อนๆได้ ตามที่ต้องการนะคะ เพราะว่าเราก็ผลิตไม่ทันจริงๆค่ะ และนี่ก็เป็นอีกวิธีที่เราใช้การเร่งต้นใหม่ด้วยการเฉือนบริเวณโคนต้นค่ะ ซึ่งระยะเวลานะคะหลังจากที่เราเฉือนและมีต้นลูกเกิดขึ้นนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณไม่เกิน 2 เดือนค่ะทุกคนก็จะเป็นต้นที่ โตเต็มวัยนะคะ วันนี้กิกกี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ ต้นที่เราเฉือนบริเวณโคนต้นค่ะ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราใช้วิธีการเฉือนเพื่อที่จะเร่งต้นใหม่ให้เจริญเติบโตนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็เกิดจากการเฉือนก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งต้นแม่เนี่ยเราได้ตัดเอาไปขายแล้วนะคะ ต้นนี้ทุกคนเห็นเป็นแม่พันธุ์นี่คือเป็นต้นลูกที่เกิดจากการเฉือนโคนต้นค่ะ ระยะเวลาก็ โตเต็มที่นะคะ น่าจะ 2 เดือนนะคะ ส่วนใบนี้นะคะเราจะมาเช็คพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ เนื่องจากว่าเป็นใบอ่อนที่หลุดลงมา หลุดออกมาจากต้นนะคะ กิกกี้ก็เลยเสียดายก็เลยเสียบไว้บริเวณข้างๆกระถางค่ะ ตอนนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้มีรากค่ะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนใบอ่อนก็สามารถที่จะ ชำเพื่อที่จะมีรากได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ถ้าเจอใบอ่อนหลุดแบบนี้ก็อย่าทิ้งนะคะ ทุกคนลองชำลงในดินก็น่าจะสามารถที่จะเอาไปปลูกแล้วก็ ดูแลเพื่อที่จะเป็นต้นใหม่ต่อไปได้นะคะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะก็เป็นอีกกลุ่มที่เราใช้วิธีการเสียบลงในกระถางนะคะ ซึ่งที่บ้านกิกกี้เนี่ย รู้สึกว่าวิธีการเสียบลงในกระถางต้นแม่เนี่ยจะได้ผลมากกว่า <laughs> วิธีอื่นๆนะคะ ก็ไม่มั่นใจว่า เกิดจากสาเหตุดินที่บ้านเราหรือว่าเกิดจากปัจจัยอย่างอื่นตอนนี้ก็กำลัง เช็คนะคะ เพราะว่าผลที่ได้ก็คือต้นที่เสียบลงกระถางเนี่ยแหละค่ะ มีรากเร็วแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ อย่างต้นนี้นะคะกิกกี้ก็ใช้วิธีการตัดต้นอ่อนมาชำค่ะ เนื่องจากว่าเพื่อนของเราอยากจะได้ ลักษณะก้านนะคะ ส่วนใหญ่อยากได้ก้านกิกกี้ก็เลยอยากทดลองด้วยการตัดต้นอ่อนมาชำ ตอนนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะกำลังมีรากนะคะ ผ่านไปได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ส่วนกระถางนี้ก็ประมาณ 1 สัปดาห์กิกกี้ก็ใช้วิธีการชำลงในดินเหมือนกันค่ะ ก็มารอลุ้นนะคะว่าผลของรากนะคะ หลังจากที่เราชำประมาณ 3 สัปดาห์นะคะกิกกี้ก็จะทำการถอนให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นต้น ก่อนหน้านี้เป็นต้นแม่นะคะ ซึ่ง ดินปลูกที่กิกกี้ได้มากิกกี้ซื้อต้นนี้มานะคะ ทุกคนซื้อมาใหม่ค่ะ เป็นต้นที่หัวโขดใหญ่มาก แต่ว่าลักษณะของต้นเนี่ยใบเล็กก้านเล็กนะคะ ดังนั้นกิกกี้ก็เลยใช้วิธีการเฉือนบริเวณโคนต้น และตอนนี้ก็มีต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นวิธีการนี้ก็เป็นการเร่งต้นใหม่ให้ เจริญเติบโตแล้วก็โตเร็วด้วยนะคะ นี่คือกลุ่มที่เราชำก้านหลังจากที่เราตัดใบออกมาชำนะคะทุกคน และใบที่เพื่อนๆนะคะ รับไปก่อนหน้านี้สำหรับมือใหม่หัดปลูกนะคะ วันนี้กิกกี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่าเวลาเราปักชำลงไป แล้วก็ ใบที่มีรากนะคะ ก็จะให้ต้นลูกแบบนี้ค่ะทุกคน นี่คือต้นลูกที่เกิดจากใบนะคะ ต้นลูกที่เกิดจากใบเพื่อนๆก็จะได้ มีต้นใหม่แบบนี้นะคะ ซึ่งต้องอาศัยระยะเวลาค่ะทุกคน ต้องอาศัยระยะเวลา อย่างกระถางนี้นะคะ ก็ใช้เวลา ประมาณ 4 เดือนนะคะทุกคน 4 เดือนถึง 5 เดือน เราถึงจะมีต้นใหม่แบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็มีหัวตุ้มหรือว่าบริเวณ โขดของ กวักที่เราชำลงดินนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะสำหรับกวักมรกตที่เราใช้วิธีการแยกขยายด้วยใบนะคะสำหรับคนที่ใช้วิธีนี้ก็อาจจะรู้สึกว่านานมากๆนะคะ ก็ต้องอดใจรอเพราะว่าแบบใบเนี่ยจะช้ากว่าแบบก้านนะคะ ส่วนอีกต้นนะคะที่เราใช้วิธีการชำใบค่ะทุกคนเราก็จะได้ติดตามในคลิปต่อไปค่ะ